สมัยโน้นเขามีหมวกงี้ด้วยเหรอลูก <laughs>
ไม่มีสมัยปัจจุบันนี่
เออ มันร้อนเนาะปั๊บ
ดูปัจจุบันกัน
อานำไปเลย
สมัยปัจจุบันเด้อ
โอ้มีเรือด้วย โอ้มีเรือด้วยลูกนั่งเรือไหมนั่งเรือไหม
ไม่เอาไม่เอาไปไหนอ่ะ
อ่ะไป
เขาหยุดทำไมตรงนั้น เข้าไปทางนี้ได้ก่อ
ไปเลยนำไปเลยลูกเดินไปเรื่อยๆเลย โอ้ย
อุ้ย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  อุ้ย แม่ทำไมมันชอบเดินสะดุดตรงนี้อ่ะ
พื้นมันไม่เรียบเลย